โยโยโย่ PK...FL ป๋ากือ freelance จ้า สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่าผมป๋ากือ freelance นะครับ อ่าหนึ่งในสมาชิกทีมขายสายดันจากฟอร์ดบางปูนะครับผม อ่าโอเค อ่าที่ฟอร์ดบางปูผมนะครับ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นี้นะครับ เราจะมีงานอีเวนต์นะครับ เพื่อโชว์ตัว Next Gen ตัวเป็นๆหล่อๆอย่างนี้เลยครับผม อ่าใครอยากเห็นตัวจริง อยากสัมผัสรถตัวจริง หรืออยากจะลองขับ มาได้ในงานเลยนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไร แต่ถ้าจองเมื่อไหร่ มีของแถมจ้า แล้วเจอกันนะครับ แล้ววันอาทิตย์นี้ที่ ยี่สิบเก้า วันสุดท้าย เวรผมนะครับ เวรผมเข้าเวรโชว์รูมพอดีนะครับ ทีมขายสายดันจากทีม F นะครับ แล้วเจอกันนะครับผมที่ฟอร์ดบางปูที่ที่ท่านจะพบกับโปรโมชั่นที่ไม่น้อยหน้าใครธรรมดาที่ไหน แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับจุ๊บ